เรื่องนี้ต้องขยาย
ต้องขยาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีป้าจอย
สวัสดี
สวัสดีคุณผู้ชมทาง Nation ที วี นะฮะ คุณผู้ชมทาง True Vision ไอพี
ฮะ
เอ็ม จานส้ม และคุณผู้ฟังทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ Nation Radio คลื่นคนทำงาน และนี่คือรายการปากตลาด
ปากตลาดตื่นเช้ามาวันนี้กรุงเทพฝนตก แล้วก็ทำให้เราตื่นยากมาก
อืม แต่ก็ต้องตื่นนะฮะเพราะว่า
ใช่เพราะว่าคุณผู้ชมรออยู่
เรามีหน้าที่ที่ต้องมารายงานข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมกัน
ใช่
วันนี้ก็วันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ข่าวสารวันนี้เยอะมากป้า
พวกเราเนี่ยอาจจะไม่ตื่นเต้นแต่พวกผู้ชายเนี่ยมันตื่นเต้นกันจังเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ดูบอลแล้ว
ฮะ เรื่องราว ฟุตบอลโลกคู่เปิดสนามนะฮะบราซิลกับโครเอเชียก็ดูว่าใครจะชนะรวมถึงเรื่องราวข่าวร้ายต่างๆเมื่อวานนี้เกิดขึ้นเยอะมาก
เอ อ อืม เนาะ
โอ้หลายสิ่งนะฮะป้าจอยอ่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาร่วมพูดคุยกันได้นะฮะส่ง
เออ
เอส เอ็ม เอสมาที่ สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม
สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม
แต่ว่า
ว่า
ก่อนจะไปข่าวสารต่างๆวันนี้น้องตักกี้จะพาคุณผู้ชมไปชมเครื่องประดับแบบ hardcore
มันเป็นยังไง
แบบว่าแบบดิบๆเถื่อนๆใครชอบแนวนี้ต้องติดตามน้องตักกี้นะไปชมกันได้เลยฮะ
อ๋อเหรอ ตากี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ พบกับตักกี้ในช่วงของ มือทำรวย ตักกี้แห่งนี้ อาจจะมีไอเดียบางอย่าง ซ่อนอยู่ก็
เป็นได้
ตะกี้ทำอะไร
อ้าวตักกี้เห็นมีกระดูกมีกะโหลกอยู่เต็มเลยอะค่ะ
อ๋ออันนี้แถวบ้านผมเรียกเครื่องประดับอะครับ
คุณผู้ชมคะและนี่คือเจ้าของงานไอเดียเครื่องประดับ ดีไฟ นะคะคุณกิตติศักดิ์เตียทศิลป์หรือว่าพี่เกียรตินั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหเห็นไอเดียแปลกมากๆสำหรับในส่วนของเครื่องประดับตรงนี้พี่ไปได้ไอเดียหรือว่าแรงบันดาลใจมาอย่างไงคะ
ก็แรงบันดาลแรงบันดาลใจเริ่มต้นเลยมันมาจากอยากได้เครื่องประดับทำเอง แล้วก็เป็นสไตล์ที่เราอยากได้ซึ่งมัน ไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วๆไปในช่วงเวลานั้น
โอ้โหแล้วทำไมถึงจะต้องเป็นแบบอะไรที่แบบดูดิบๆเป็น กำไลข้อมือเป็นกระดูกเป็นอะไรอย่างนี้ด้วยอะคะ
มันเป็นคอนเซปต์แรกที่เราอยากได้อยู่แล้วครับ คือเวลาตอนแรกเราเห็น งานเครื่องประดับทั่วๆไปมันจะเป็นงานอารมณ์อุตสาหกรรมที่แบบมันเนี้ยบมันเหมือนกันทุกชิ้นเราอยากได้อารมณ์ที่มัน ค่อนข้างดิบหน่อย มี character นิดนึงแบบ feeling ในการใส่มันก็จะดูไม่เหมือนกับคนอื่นเขา
ค่ะ
ครับผม
แล้วแต่ละแต่ละชิ้นงานนี่คือเรามีคอนเซปต์อะไรบ้างไหมคะ
มีครับก็มันก็ขึ้นอยู่กับ คอลเลกชันแต่ละคอลเลกชันไปอะครับ อย่างชุดนี้มันจะเป็นคอลเลกชันเกี่ยวกับพวก anatomy เกี่ยวกับโครงสร้างของกระดูกเอยภายในอวัยวะอะไรทุกอย่าง
แบบนี้ใช่ไหมอันอันนี้อันนี้นี่คือ
ใช่ใช่
หัวใจเหรอคะ
อือฮึใช่ครับ
โอ้โห ปกติเวลาเราเห็นพวกสร้อยคอมันจะต้องเป็นรูปหัวใจแต่นี้นี่คือเป็นใจจริง
อือฮึก็ก็เป็นมิติออกมาอย่างเงี้ยให้เห็น
ๆอืม
ซึ่งจริงๆคอนเซปต์พวกนี้มันจะเป็นอารมณ์ประมาณพวก ค่อนข้างดิบเป็นอารมณ์ร็อกนิดนึง
ค่ะ
ซึ่งโดยทั่วๆไปแล้วเรารู้สึกว่างานที่เป็น reference ที่มันเป็น rock and roll นิดเนี้ย มันจะมันจะเหมือนเหมือนกันหมด เราก็เลยทำรู้สึกว่าทำอะไรก็ได้ให้มันรู้สึกว่ามันต่างกัน
อืม
แต่ว่า mood กับ feel feeling อะไรเงี้ยมันยังอยู่
ปัจจุบันนี้เรามีทั้งหมดกี่แบบคะ
ก็รวมๆแล้วก็มีเกือบเป็นพันแบบอะครับ
โอ้โหเยอะมาก
ก็ทำสะสมมาเรื่อยๆอะครับ
มีอ่ากำไลสร้อยคอ
ใช่ ใช่ครับ
แหวน อ๋อเรียกได้ว่าไม่ได้แบบมีแค่คอนเซปต์แบบดูดิบๆแต่ว่ายังมีแบบ
อือฮึ
หลายๆคอนเซปต์ที่ออกมาเป็นสไตล์ของตัวเอง
ใช่ครับ มันขึ้นอยู่กับเอ่อช่วงเวลาที่เราสนใจอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าด้วยส่วนหนึ่งอย่างงานคอลเลคชันนี้ก็ช่วงนั้นเราสนใจอะไรที่มันเป็นเรื่องของโครงสร้างเกี่ยวกับ
อ๋อ ค่ะ
anatomy
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นเราไปสนใจเรื่องอารมณ์ของ เอ่อ nature หรืออะไรที่มันดู soft ลงนิดนึงอย่างพวกอย่างเงี้ย เป็นเต่าทองบนหญ้าอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น
อืม
มันก็จะเป็นธีมอีกแบบหนึ่งเรารู้สึกช่วงนั้นเรารู้สึกถึง nature มากขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
เราก็เลยทำชุดนี้ออกมา
แล้วอย่างนี้นี่ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหนคะ
ก็ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเริ่มมันเกือบทุกกลุ่มเกือบทุก ทุกวัยเลยอะครับแต่ว่าเราจะไปมองเรื่องของสไตล์มากกว่า
ค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะชอบงานที่มีสไตล์ที่แบบไม่ค่อยเหมือนใคร อืมมองหาอะไรที่มันดูแปลก แต่ว่ามันเป็นงาน streetwear ที่สามารถใส่ได้จริง ใส่เดินถนนทั่วๆไปได้อะไรอย่างเงี้ย
หากใครอยากจะร่วมเป็นสาวก Defy ก็ไปกันได้ที่จตุจักรโครงการ สี่ ซอย หนึ่ง หรือจะเข้าไปชมกันในเว็บไซต์ รับรองว่าถูกใจชาวร็อกแน่นอน สุดท้ายนี้อยากจะให้พี่เกียร์ฝากอะไรถึงงานไอเดียดีๆแบบนี้หน่อยค่ะ
ก็ถ้าเป็นงานไอเดียไม่จำเป็นต้อง เอ่อเหมือนใครคือจะเอาจริงๆเราใจรักดีกว่าอยากทำอะไรที่รู้สึกว่าเรา happy กับมัน ไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องประดับเป็นอย่างอื่นก็ได้แต่ว่าถ้าว่าทำแล้วมีความสุขมันจะ มันก็จะ run ของมันไปเรื่อยๆเองครับ
ค่ะ ในวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เกียร์มากๆนะคะ
ครับ ดีครับ
ที่วันนี้ให้เราได้มาดูงานไอเดียดีๆ เจ๋งๆ แบบนี้ และสำหรับในตอนนี้ตักกี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชม ติดตามช่วงของมือทำรวยได้ใหม่ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีนะคะ ตอนนี้ตักกี้และพี่เกียร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
มีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้
อะไรอ่ะ
นี่สร้อยป้าจอยสว่าสร้อยลักษณะแบบว่า
กลัวไม่เอา
ฟันไงฟันไง
ไม่อยากเห็น
เขาถึงบอกว่าเป็นงานประดิษฐ์ที่แบบว่า hardcore แบบดิบๆใครที่ชอบแนวนี้ก็
เออ
ไปซื้อกันได้แต่ว่าที่โชว์ให้คุณผู้ชมดูนะฮะวันนี้เราจะแจกฟรีทั้งหมดสามเส้นด้วยกัน
มีสร้อยที่เป็นฟันสามซี่ตุ้มหูที่เป็นฟันหนึ่งคู่แล้วก็สร้อยกระต่ายน้อย
อืม ใช่แล้วก็ แบบนี้นะฮะเดี๋ยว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 
เออนี้อ่ะใครชอบอันไหนก็มาเอาไป
แบบนี้เขาจะเรียงกันเป็นกระต่ายอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน
เอ อ ค่ะก็ส่งข้อความมาที่
อ่ะส่งข้อความมา สี่สองสี่ศูนย์สามสามสามนะฮะ
จ้า
อยากได้ก็ส่งเข้ามานะครับ
เออ ให้เอาไหม
อ่ะอะไรนะ
ให้เอาไหม
ให้คุณผู้ชมดีกว่านะฮะวงเล็บ defy แล้วกัน D E F Y วงเล็บมานะฮะ
D
D E F
E F Y
Y ถ้าอยากได้ของที่เราแจกแต่ถ้าเกิดไม่อยากเอาส่งข้อความมาเฉยๆก็สี่สองสี่ศูนย์สามสามสามฮะ
แซว แซวเค้กได้นะคะ วันนี้เธอมียศตำแหน่งที่หน้าอก
ใช่
ตำแหน่งอะไรในพลเหรอ
ในพลหญิง
ในพลหญิง
<laughs> โอ้
อ่าฮะ
มาที่ข่าวนี้คุณผู้ชมเป็นข่าวที่
โอ้ยวันนี้แบบเศร้ามากตั้งแต่เมื่อวาน
เป็นข่าวที่ไม่อยากจะไม่ไม่ให้เกิดขึ้นแต่ก็เกิดขึ้นแล้วนะฮะที่จังหวัดหนองบัวลำพู
อืม ค่ะ
เป็นงานที่เกิดขึ้นคือโรงเรียนแห่งหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมเขาจัดงานนิทรรศการสำหรับโรงเรียนต่างๆก็จะเชิญนักเรียนจากโรงเรียนละแวกใกล้เคียงอ่ะป้าจอยก็มาร่วมงานกันนะฮะคณะคุณครูก็นำนักเรียนจากโรงเรียนหนองบัววิทยายน
ค่ะ จ้ะ
นำนักเรียนมาเลยซึ่งเป็นน้องๆประถมศึกษา
เดินเป็นแถว
เดินใช่ก็เดินทางมาร่วมงานวันวิทยาศาสตร์โลกที่โรงเรียนหนองบัวพิทยาเขาจัดงานกันไว้และระหว่างที่น้องๆอีกโรงเรียนหนึ่งเขาเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีผอ.ท่านหนึ่งจากโรงเรียนบ้านวังน้ำขาวขับรถจะออกจากโรงเรียนที่จัดงานแต่ปรากฏว่าท่านผอ.ท่านนี้นะฮะเกิดอาการ
มาเลย อืม ค่ะ เออ เออ
โรคลมชักกำเริบ
ตัวก็เกรงแล้วก็คุมรถไม่ได้
ใช่แล้วก็พุ่งชนน้องๆนักเรียนที่กำลังเดินแถวเพื่อชมงานอยู่อะเหตุการณ์ครั้งนี้เด็กๆเสียชีวิตไปสี่คนนะฮะบาดเจ็บอีกสิบเอ็ดคนนอกจากนี้พอชนเสร็จปุ๊บตัวเขาชักอยู่ควบคุมไม่ได้รถมันก็เลยพุ่งออกไปนอกโรงเรียนไปชนรถที่วิ่งสวนมาอีกสองคันป้าจอย
อ้าย อืม ค่ะ อ้าย เออ
คือเจ้าตัวไม่รู้ตัวเลยนะฮะ
อุบัติ อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้มีน้องตายอ่ะ
สี่คน
แล้วโอ้โห เราเห็นภาพข่าวเค้กเอออย่าอย่าให้คุณผู้ชมเห็นนะ
อือหือ ใช่ครับ
เศร้ามาก
ผอ.ท่านนี้ชื่อว่านายบัวลำงบุตรดานะอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นผอ.โรงเรียนวังน้ำขาวราชูปถัมภ์ซึ่งท่านก็มีโรคประจำตัวก็คือลมชักบ่อยครั้ง
อืม บ่อยจนกระทั่งคุณครูเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนครูทั้งหลายเนี่ยรู้วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นหมดเลย
ครับ
ทุกครั้งที่อาจารย์ผอแกชัก ทุกคนก็จะไปช่วยกันนวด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 ให้คลายเป็นบ่อยแต่คำถามทำไมผอเป็นลมชักแล้วผอกล้าขับรถ
ถูกต้อง ผอ.ให้หลังจากที่ฟื้นขึ้นมาแล้วนะฮะผอ.ก็ให้สัมภาษณ์ให้การสอบสวนกับเจ้าที่ตำรวจท่านบอกว่าก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือตัวเองรู้ตัวว่าเป็นโรคแบบนี้มาเป็นสิบปีแล้วแล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ย
เออ อืม อืม
คนขับรถไม่อยู่
อ๋อทุกทีไม่ได้ขับเอง
แล้วสถานที่จัดงานอ่ะใกล้บ้านใกล้โรงเรียนก็เลยคิดว่าโอ้ไม่น่าจะมีปัญหาก็เลยขับไปเอง
เออ เออ แต่อาการลมชักนะเค้กนะ
มันมาไม่ได้บอกเราใช่ไหมฮะ
มันเออมันปุ๊บขึ้นมามันก็เป็นแล้วผอก็ไม่อยากจะอะไรท่านนะแต่ว่าคนที่มีอาการลมชักเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ควรจะจับพวงมาลัยไม่ควรจะขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ควร
อืม
ควบคุมยานพาหนะไม่ควรทำงานโรงงาน
ไม่ควรทำงานโรงงานที่ใช้เครื่องจักรอ่ะป้าจอย
เออ ใช่เพราะว่ามันมันไม่รู้จะมาเมื่อไหร่
ทางด้านของ ถูกต้องนะฮะทางด้านของตัวจังหวัดนะฮะรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็บอกว่าจะมีค่าทดแทนค่าชดเชยค่าทำขวัญให้กับน้องๆที่เสียชีวิต
อืม
รายละประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่งคนนะฮะ
ค่ะ
ทางด้านของคุณแม่ของน้องหนึ่งในสี่ศพที่เสียชีวิตไป
อืม
บอกว่าลูกสาวเนี่ยชื่อเด็กหญิงขวัญชีวายิ่งยงหรือว่าน้องซ่าอายุแค่สิบขวบเป็นลูกคนที่สองเวลาตัวเองกลับจากทำงานก็จะมาถามแม่เป็นประจำว่าแม่เหนื่อยไหมแม่ไหวไหมคือลูกคนนี้จะให้กำลังใจแม่ตลอดซึ่งก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันจะมาเกิดขึ้นกับลูกตัวเองตอนแรกที่วิ่งไปดูมันต้องไม่ใช่ลูกฉันมันต้องไม่ใช่ลูกฉัน
ค่ะ โอ้ยตายแล้ว อืม อืม เออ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 
ปรากฏว่าก็เป็นลูกของคุณแม่นะฮะ
ค่ะ
ก็รู้สึกเสียใจจนทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันก็หลังจากนี้ก็จะไปดำเนินการตามกฎหมายคือแบบจะไม่ยอมอย่างแน่นอนอ่ะ
ใช่ คือเอ่อเรื่องนี้นะท่านผู้ว่าลงมาดูเองเลยผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูก็พยายามให้ความช่วยเหลือโอเคเด็กน้องจากไปแล้วเนี่ยนะแต่การดำเนินคดีกับผอ.ไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่จำเป็นต้องดำเนินคดี
ใช่ครับ ใช่เคก็เชื่อว่าผอ.ไม่ได้ตั้งใจแต่อย่างที่บอกไปคือเรื่องของกฎหมายก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายแต่ในเรื่องของตัวเองที่เป็น
เออ ใช่
โรคลมชักโรคกำเริบชักกำเริบพวกนี้ต้องรู้ตัวเองว่าไม่ควรจะขับรถหรือว่าต้องมีคนขับรถแทน
ค่ะ แล้วที่สำคัญอย่าประมาท
อืม
คือผอ.บอกมาใกล้ๆมาโรงเรียนกับบ้านห่างกันนิดเดียวขับเองก็ได้แต่
อืม
อาการลมชักอย่าง
มันไม่บอกเรา
มันจะมาแบบ
จะชักแล้วนะจะชักเราไม่ได้พูดไง
เออมันเตรียมตัวไม่ได้ไง
ใช่ฮะ
เราเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านที่อาจจะเคยพบประสบการณ์ที่อยู่ๆคนเป็นลมชักเนี่ยเออแล้วก็เข้าไปปฐมพยาบาลเนี่ย
ครับ
เขาเขานานนะเค้กกว่าเขาจะจะกลับคืนมาร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
ถูก ใช่ครับ
เราเคยเห็นบนรถเมล์ล้มเงิบไปแล้วก็แงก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 
คือลักษณะก็คือจะไม่รู้ตัวเองใช่
เออแล้วก็ต้องรีบเอาอะไรยัดปากเพื่อไม่ให้เขากัดลิ้นตัวเอง
คุณจะเป็นผ้า
ใช่แล้ว
บางคนใช้เป็นช้อนอย่างเงี้ยมันจะ
อาจใช้ช้อนงัดไว้
มันจะไม่โอเคเพราะว่าตัวของช้อนมันจะเป็นอลูมิเนียมเป็นเหล็กแล้วพอไปงัดกับฟันลิ้นเนี่ยอาจจะแบบว่าทำให้ลิ้นเรามีแผลหรือเป็นอะไรได้
เออ เออ แต่ถ้าเป็นผ้าบางทีมันอุดอ่ะทางเดินหายใจไงเค้กก็ต้องตามต่อนะคะว่าผอ.จะต้องรับผิดชอบทางคดีต่อไปยังไงสี่ชีวิตน้องตัวเล็กๆสิบขวบ
อืมใช่ครับ อืม อืมใช่ครับประถมอะป้าจอย
แล้วภาพ แล้วภาพคือโอ้ตายละแล้วถ้าลูกๆอ่ะไม่เดินไม่เดินตัด
ภาพนะ
ไม่เดินขวางรถหรือเดินเข้าไปในในริมริมอ่ะเค้ก
อืม ครับ
อาจความสูญเสียจะน้อยลง
แต่อย่างที่บอกไปคือเราก็ไม่รู้ไงป้าแล้วก็อ่ะเหมือนเราเดินตามท้องถนนเนี่ยถ้ารถก็ขับตามเลนของเขานั่นแหละเออ
เออ ถ้าในโรงเรียนอ่ะเธอ
รถก็ขับตามเลนของเขาอะว่าเลนเลนนี่คือเลนของรถใครจะรู้ว่ามันจะซ้ายขวาพุ่งเพิ่งมาชนเรานะ
และท้ายที่สุดรถของผอ.เนี่ยก็ไป ติดต้นไม้ใช่ไหมถ้าไม่มีต้นไม้อีกอ่ะมันจะไปถึงไหนถึงไหนเลยนะเออ
อืม นั่นนะสิฮะ อ่ะ ก็
เศร้าอ่ะ
เศร้าจริงๆสำหรับข่าวนี้
คือคือเราเศร้าอ่ะคือเราเห็นภาพข่าวแล้วเราแบบโอ้โหคิดได้ยังไงอ่ะเป็นลมชักแล้วขับรถอ่ะคิดได้ยังไง
อืม อืมใช่แล้วครับ
อันนี้คือแบบของขึ้นมากนะขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวแล้วคนที่เป็นลมชักทุกคนกรุณาห่างจากยานพาหนะให้หมดเลยนะ
ครับ รวมถึงอย่าไปทำงานโรงงานที่ใช้เครื่องจักรบ่อยๆเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าจะชักเมื่อไหร่แล้วถ้าเกิดไปทำงานที่เป็นเครื่องจักรปุ๊บเนี่ยความเสียหายนอกเหนือจากชีวิตตัวเองแล้วอาจจะทำให้เพื่อนร่วมงานเสียชีวิตรวมถึงเครื่องจักรระบบการทำงานต่างๆเนี่ยเสียหายไปด้วยนะฮะมาที่เรื่องราวการแจ้งความกันบ้างนะฮะเรื่องราวของน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่ถูกหลอกไปทำงานฝึกงานที่ประเทศสิงคโปร์กัน
เออ อืม ใช่ ถูก หลอกยังไง
มันเป็นข่าวคืออย่างนี้ป้าจอย
หลอกยังไงว่ามา
ก็คือน้องๆที่เรียนอยู่ตามมหาลัยต่างๆเนี่ยพอเวลาเรียนอยู่ปีสองปีสามก็จะมีการฝึกงาน
เขาจะมี work and travel
ถูกก็จะฝึกงานด้วยมันก็จะมีบูธอ่ะ
แต่อันเนี้ยเสนอตัวเองไปไงเออ
ใช่ก็คือมันจะมีบูธอ่ะบูธต่างๆเนี่ยมาตั้งบูธตามมหาลัยแล้วก็จะบอกว่าเนี่ยมันจะมี
ค่ะ
work and travel คือคือมาฝึกงานได้เงินด้วยนะอะไรประมาณนี้เด็กก็สนใจไงถ้าต่างประเทศที่สิงคโปร์ก็ไปลงทะเบียนกันคือการลงทะเบียนครั้งนี้ทางไอ้บูธต่างๆบริษัทฝึกหางานพวกนี้จะเก็บรายละประมาณ
อืมอืม จ้ะ
สองถึงสามหมื่น บาทค่าตั๋วเครื่องบินออกเองอ่าแต่ถ้าเกิดไปฝึกงานทำงานที่ที่ประเทศเขาแล้วเช่นประเทศสิงคโปร์ปุ๊บเนี่ยการทำงานของคุณคุณจะได้เงินค่าตอบแทนกลับมาด้วย
อ่าอ่าอ่าใช่ อืม
เด็กก็อุ้ยไปต่างประเทศได้ทำงานได้เงิน
โอ้ได้ประสบการณ์ชีวิต
ใช่ก็ไปลงทะเบียนกันพอถึงเวลาไปเสร็จปุ๊บทางบูธที่จัดหางานเนี่ยไม่ได้แจ้งเด็กบอกว่าบริษัทสิงคโปร์แจ้งว่ารับแค่สามมหาลัยเท่านั้น
อ่า อ้าว
ก็คือรับแค่จุฬาธรรมศาสตร์แล้วก็ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์น้องๆใช่
คือเด็กไปถึงประเทศเขาแล้วเอ้า
เด็กไม่รู้ไงใช่เด็กมอเกษตรเด็กมหาวิทยาลัยอื่นๆก็สมัครไปแต่จริงๆแล้วทางนู้นทางสิงคโปร์รับแค่สามมหาลัย
เออ ไป จ้าจ้า
แต่ที่เป็นเรื่องเป็นราวคือว่าบูธจัดงานเนี่ยมีการปลอมแปลงเอกสารของน้องๆเช่นน้องเรียนที่มอเกษตรก็ไปปลอมแปลงลบ
หืม มาเรียนจุฬา
มอเกษตรออกว่าเรียนจุฬา
อ่า
ทีนี้ตอนที่จะเริ่มทำงานเนี่ยทางด้านของบริษัทฝึกงานที่สิงคโปร์ก็ต้องมีการเรียกเด็กมาสัมภาษณ์ทีละคนทีละคนเด็กก็ไม่รู้นี่ว่ามีการปลอมแปลงใช่ไอ้นี่ก็บอกว่าอ่ะเอกสารฉันว่าคุณถือจุฬาอยู่แต่เด็กตอบว่าอ๋อผมมาจากมอเกษตรเรื่องก็เลยโป๊ะขึ้นมา
ก็ตอบไม่ตรงกับข้อมูล เออ อ้าว โอ้ยแล้วเขาก็ไม่รับทำงานสิ
พอ ก็ไม่รับทำงานไงป้าพอไม่รับทำงานเสร็จปุ๊บก็อ่ะมีการส่งตัวกลับมาหรือว่าหาเงินอะไรกลับมาเองก็เลยกลายเป็นข่าวเป็นข่าวเกิดขึ้นล่าสุดก็มีการแจ้งความที่กองปราบแล้วนะให้ดำเนินคดีกับบริษัทจัดหางานสองบริษัทนี้
เอ อ คือคือหนึ่งเขาหลอกไหมไม่ได้หลอกแต่เขาปลอมแปลงเอกสาร
ไม่ได้หลอก ใช่
แล้วตัวเด็กเองก็เลยไม่ได้ทำงานอันนี้ก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมา
อืม ถูกต้องนะฮะและมีนักศึกษากว่าร้อยคนที่สนใจอ่ะป้าที่จะไปทำงานที่นู่นก็สมัครกันไปเยอะแยะมากมายและคือตอนที่เอามาให้ดูตั้งบูธเนี่ยภาพสวยงามมากบอกว่าถ้าเกิดไปฝึกงานที่สิงคโปร์ปุ๊บนี่นะห้องพักจะได้กว้างๆนอนกันแบบสบาย
อืม โอ้ยตายตุ้ยตาย ค่ะ อืม โอ้โห ฝันไปเถอะลูก
แต่ว่าน้องที่ไปบอกว่าระหว่างที่ทำงานที่นั่นป้า
<laughs> ไม่จริงหรอกไม่จริง อืม
ที่พักก็คับแคบความเป็นอยู่ลำบากมากเคยมีน้องคนหนึ่งให้สัมภาษณ์บอกว่าต้องนอนห้องละแปดคน
ใช่ อุ้ยตาย
มีสองเตียงสองชั้น
เออ
เตียงเตียงสองชั้นนะสองเตียง
อยู่ได้อยู่ย่านไหนอยู่ย่านไทยทาวน์อะไรอย่างงี้ป่ะ
อะไรประมาณนั้นแล้วสักพักหนึ่งนะป้าเวลาจะเดินเข้าห้องน้ำจะเดินไปโต๊ะเครื่องแป้งหรืออะไรเงี้ย
เออ มันเหยียบเพื่อนไป
อีกคนหนึ่งต้องเอาขาขึ้นไปวางบนเตียงเพราะว่าเพื่อนจะเดินผ่านไม่ได้
เออ โอ้โห
มันแคบขนาดนั้นนะป้าจอย
เฮ้ยแต่แต่สิงคโปร์มันประหยัดพื้นที่จริงๆนะแต่ว่าบริษัทนี้นะคะชื่อบริษัท
อ๋อ
Go Board Education Group กับบริษัท Study Plus
อ่ะโดนแจ้งความไปละ
แล้วแล้วตอนนี้เนี่ยทางคุณตำรวจเนี่ยเขาบอกว่ามันต้องโดนข้อหาอะไรป่ะ
อืม
ข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์เลยนะเพราะนี่มันเป็นเรื่องคนเอาคนประเทศเราไปแล้วก็ไม่ได้ทำงานแล้วเขาก็มีโอ้โหเสื่อมเสียเลยนะมหาวิทยาลัยก็ต้องน่าจะไปเอาเรื่องอีกดอกนะเนี่ย
อืม ใช่แล้วฮะ ข้อนี้ด้วยข้อที่ปกปิดข้อมูลอ่ะคือเขาน่าจะรู้แล้วแหละว่าทางสิงคโปร์รับแค่สามมหาลัยเขาน่าจะบอกเด็กเลยว่าอ่ะรับแค่สามมหาลัยนะน้องมอเกษตรไปสมัครปุ๊บอ่ะไม่รับน้องมอเกษตรแล้วเฉพาะน้องจุฬาน้องธรรมศาสตร์น้องสงขลานครินทร์
เออ ค่ะค่ะ ก็บอกเด็กไปสิ
เออก็จบแค่นี้ก็จบไงป้าอันนี้เขาขายว่าคุณอ่ะจงใจที่จะหลอกลวงเอาเงินจำนวนเยอะอืม
ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ แล้วแต่ละคนนะคะเอ่อมีค่าสมัครใช่ไหม
ใช่ป้า
ค่าตั๋วเครื่องบินค่ะประกันค่าเด็กแต่ละคนจ่ายไปคนละสี่หมื่นห้าน่ะ
ถูกก็คือค่าสมัครมัน สองหมื่นห้าพัน ถึงสองหมื่นเก้าพันไม่รวมค่าตั๋วเครื่องบินเราต้องจ่ายเองแต่ถามว่าคุ้มไหมถ้ามันถูกต้องตามขั้นตอนทุกอย่างได้เงินเดือนจากที่ทำงานกลับมาเนี่ยโอเคมันคุ้มได้ประสบงานได้เงินเดือนแต่อย่างที่บอกไปคือผิดตรงที่ไม่ยอมบอกเด็กๆว่ารับแค่สามมหาลัย
เอ อ อืมอืม ค่ะ ตอนนี้ไม่ใช่มีบริษัทสองบริษัทนี้เท่านั้นนะเค้กถ้าเราดูกันจริงๆบริษัทที่จะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเอาเด็กไปทำงานต่างประเทศเนี่ยไอ้
ครับ
work and travel ในบ้านเราเนี่ยมีเยอะแต่ว่าการกระทำแบบผิดเนี่ยนะต้องดูให้ดีบางบริษัทก็ทำดี
อืม ใช่ ถูกทำถูกต้องตามกฎหมาย
เออ
กระทรวงแรงงานทุกอย่างถ้าเอาไปทำงานแบบได้เงินเดือนต้องมีการแจ้งทางกระทรวงแรงงานด้วย
อาจารย์ที่มหาวิทยาลัยต้องทราบ
ใช่ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยรุ่นพี่เนี่ยที่เคยมีประสบการณ์ในการไปกับบริษัทนั้นบริษัทนี้จะแนะนำน้อง
อืม
ส่วนใหญ่พี่รหัสอะไรอย่างเงี้ยยายรหัสอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกเฮ้ยไปบริษัทนี้นะได้ไปอเมริกานะได้ไปทำดิสนีย์แลนด์นะหรือจะไปอออยู่สิงคโปร์ได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นบริษัทหน้าตาประหลาดประหลาดไปแล้ว
ครับ อืม ใช่ครับ
reference กับรุ่นพี่ยายรหัสปู่รหัสไม่ได้เนี่ย
เราไปถามก่อนสิ
อย่าไปเออ
เออนะฮะเขาก็มีการเตือนจากกรมการจัดหางานก็เตือนไปยังบรรดาพี่น้องนักศึกษาต่างๆนะฮะที่จะไปเรียนต่อแล้วก็ฝึกงานที่ต่างประเทศให้ตรวจสอบข้อมูลบริษัทแนะแนวการศึกษาพวกนี้ให้ตรวจสอบให้ดีหน่อยว่าเป็นบริษัทที่มีการเรียกเก็บค่าบริการแล้วมีสถานประกอบการในต่างประเทศที่ชัดเจนหรือไม่นะฮะต้องตรวจสอบไปอย่างเต็มที่
อืม อืม และข่าวแบบนี้เนี่ยจะต้องมีคนออกมาช่วยเหลือ
อ่ะ
ใครเอ่ย
มูลนิธิปวีณาเพื่อเด็กและก็สตรีนะฮะก็นำพาน้องๆเนี่ยไปแจ้งความที่กองปราบเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะเรียกร้องว่าฉันจะได้อะไรกลับคืนมาบ้างนะฮะอ่า
<laughs> เออ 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 นะคะเขาก็จะออกมาตอนที่มีเรื่องทุกครั้งนะคะ
เอามาเตือนภัยกันไว้นะฮะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะไปที่เรื่องราวของเอ่อ ท้องร่วง
อาหารอาหาร
ใช่นะฮะ
อาหารไม่ดี
เมื่อวันศุกร์ที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมาที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนมหาวิทยาลัยนักเรียนแล้วก็คุณครูต่างๆเนี่ยท้อง
วิทยาลัยกรุงเทพคริสเตียนปะ
อ่าแต่ประมาณนั้น
เออเออ
<laughs> ทีนี้เนี่ยน้องๆเขาก็ท้องร่วงคุณครูท้องร่วงในท้องเสีย
<laughs> เยอะไหม
จนต้องโหเยอะมากป้าจอยจนต้องมีการสั่งหยุดการเรียนการสอนชั่วคราวนะฮะและทีนี้เขามีการไปตรวจสอบตรวจจับและก็เฝ้าระวังอาการป่วยของนักเรียนไม่ได้เป็นแค่วันที่
เฮ้ย อืม
หก มิถุนาเท่านั้นป้าจอย
ค่ะ
มีการไปตรวจสอบเริ่มต้นพบผู้ป่วยเป็นนักเรียนตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
เป็นได้ยังไงอะ
อ่าน้องๆจะมีไข้อาเจียนถ่ายเหลวปรากฏว่าไปวินิจฉัยแล้วก็เป็นโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันตั้งแต่
เออ
สิบสี่ พฤษภาคมถึงหก
เดี๋ยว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 
มิถุนา
นี่มันหน้าฝนแล้วนะเค้กปกติไอ้โรคแบบนี้มันหน้าร้อน
อ่า ใช่ครับสรุป
คุณหมอว่ายังไงอะ
สาเหตุมาจากการปนเปื้อนของเชื้อโรคในน้ำ
ฮะ
เชื้อโรคในน้ำปรากฏว่าคือระบบระบบท่อส่งน้ำประปาของโรงเรียนอ่ะมันไม่ดีนะฮะก็ไปตรวจสอบกันนักเรียนป่วย
น้ำระบบประปา ว้าย
แปดร้อยสี่สิบหกคนคุณครูป่วยเจ็ดคุณครูป่วย
โอ้โห
เจ็ดสิบ คนนะฮะสาเหตุน่าจะเกิดจากการปนเปื้อนของเชื้อโรคในน้ำทาง
คุณหมอ
กรมก็ใช่ฮะก็มีการปรับปรุงระบบน้ำจากเดิมให้มีการคือปกติแล้วแต่เดิมอ่ะเก็บน้ำไว้ใต้ดิน
เออ นี่นี่นี่ ไม่ใช่แค่มหาลัยนี้หรอกทุกหลายๆที่นะที่เขาใช้ระบบน้ำที่ต่อท่อใช่ไหมต่อก๊อกออกมาแล้วก็มีตัวกรองน้ำแล้วก็มีตู้กดน้ำเย็นน่ะที่เราเราไปโรงเรียนเรา
ฮะ อืม
มันจะเป็นแถวแถวแล้วก็กดเอาใช่ไหมเค้กนึกออกป่ะเออ
เอาเอาปากไปรอ เอาปากไปรอที่ก๊อกอะสมัยประถมอะ
ใช่ อันนี้เนี่ยมันจะติดเชื้อได้ง่ายทีนี้คุณคุณผอ.ศูนย์ควบคุมโรคนายแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวรท่านก็เลยไปเก็บตัวอย่างน้ำเค้ก
อืม ใช่ครับ
ก็เลยเจอ ทั้งน้ำแข็งทั้งน้ำที่มันไหลออกมาจากก๊อกที่เอาปากไปรองกันเนี่ยนะ
ใช่ฮะ
รวมถึงเก็บตัวอย่างอุจจาระเขาบอกว่าเป็นอาจจะเป็นไปได้ที่น่าจะเป็นเชื้อโนโรไวรัสกับโรตาไวรัส
อืม
ที่มันจะก่อเชื้อโรคในระบบทางเดินอาหารและ ไม่อาจจะแบบถ่ายอาจจะอาเจียนอาจจะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอาการอาหารเป็นพิษแต่ไม่ตายหมอบอกไม่ตายแต่ป้าตั้งข้อสังเกตหลังๆคนเป็นอาหารเป็นพิษเยอะ
ครับ อืม เพราะมัน
เพราะอะไรรู้ไหม
เรื่องของ
เรากินเราไม่ได้ว่านะในตลาดนัดอย่างเงี้ยเวลาทำกับข้าวมาขายอ่ะ
ฮะ อือฮึ
มันไม่ได้อุ่นร้อนตลอดเวลาเนาะ
ใช่มันมันร้อนจากบ้านเขาไงแล้วก็มาเย็นที่เรา
เราเขา ใช่ แล้วมันเชื้อโรคมันก็โตสิเธอใช่ไหมเรากินอะไรไปนี่เราจะไปรู้ไหมล่ะเชื้อโรคมันอยู่ไม่อยู่เพราะฉะนั้นคนทำอาหารขายเนี่ยโรงอาหารเอ่ยคนที่ทำพวกน้ำดื่มเครื่องดื่มขายเนี่ย
อืม ครับ
ต้องต้องมีความรับผิดชอบกับชีวิตคนอื่นเยอะๆ
ครับก็หลังจากนี้ทางโรงเรียนของกรุงเทพคริสเตียนนะฮะก็มีการแก้ไขไปแล้วป้าจอย
โอ้โหแปดร้อยคนน่ะ
ก็มีการติดตั้งบ่อพักน้ำบนดินทดแทน สี่จุดสี่ บ่อนะฮะแล้วก็มีการใช้ระบบฆ่าเชื้อด้วยคลอรีนแล้วก็สามารถบริโภคได้ด้วยรวมถึงจากนี้ก็จะไปทำความสะอาดก๊อกนงก๊อกน้ำตู้น้ำดื่มต่างๆเนี่ยให้มันสะอาดมากขึ้นหวังว่าจากนี้ไปจะไม่มีอาการแบบนี้เกิดขึ้นแล้ว
เออ โห และเค้กคิดสภาพสิคนแปดร้อยคนแล้วท้องเสียพร้อมกัน
อืม
มันจะปั่นป่วนโรงเรียนขนาดไหน
วุ่นวายโกลาหล
แย่งห้องน้ำขนาดไหนโอ้โหไม่อยากจะคิดสภาพ
ใช่ครับ อ่ะ ไปที่เรื่องราวของพี่น้องชาวนาที่จังหวัดเชียงรายกันหน่อยนะฮะป้าจอยแกนนำกลุ่มชาวนาพร้อมตัวแทนเกษตรกรทั้งหมดในพื้นที่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะฮะกว่ายี่สิบ
ทำไม
คนก็ไปยื่นเรื่องร้องเรียนกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเพื่อเรียกร้องให้ช่วยเร่งติดตามคดีหน่อยหลังจากที่ถูกสองผัวเมียเจ้าของท่าข้าวนิติผลสหการเกษตรที่แอบอ้างว่าตัวพวกเขาเนี่ยเป็นจุดรวบรวมข้าวเปลือกเพื่อจะส่งต่อไปยังโรงสีที่เข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวชาวนาก็เอาข้าวมาให้ที่โรงสีนี้คิดเป็นมูลค่ารวม
อืม
ยี่สิบ ล้านบาทแต่พอเอาข้าวชาวนาไปเสร็จปุ๊บไม่ส่งใบประทวนให้กับพี่น้องชาวนา
โอ้ย อ้าวแล้วจ่ายเงินได้ไม่ได้สิอย่างเงี้ย
อ่ะ ก็ไม่ได้ทีนี้พูก็เป็นเรื่องราวร้องเรียนกันมาแจ้งความไปแล้วตอนแรกป้าจอยมีชาวนาจากอำเภอเทิงเสียหายไปหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดรายเป็นเงินเก้าล้านกว่ามีชาวนาจากอำเภอแม่ลาวเสียหายไปหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดรายเป็นเงินเก้าล้านกว่าเช่นกันเคยเป็นคดีแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นได้เงินคืนมาสี่ล้าน
อืม อ่า อ่า
เขาก็เอาไปจ่ายเบื้องต้นก่อนใครที่เสียหายก็เอาไปเอาไปเอาไปอ่ะพอจ่ายเสร็จปุ๊บสมมติจ่ายที่คนที่สามสิบคนที่สามสิบเอ็ดถึงคนที่ร้อยกว่ายังไม่ได้ขาดอีกห้าล้านกว่าบาทถามเพราะทีนี้ไอ้สองคนนี้ก็โดนตำรวจจับและแจ้งความนี้
ไม่ได้ จับจับไปแล้วครั้งที่แล้วไงที่เค้กเล่าอ่ะเออ
จับไปแล้วเรียบร้อยใช่แล้วสองผัวเมียเนี้ยเอาเงินห้าล้านบาทมาประกันตัวเองออกไปชาวนาก็เลยถามว่าทำไมไม่เอาห้าล้านบาทเนี่ยมาจ่ายให้พวกฉันล่ะ
อ้าว มาจ่ายฉัน เออ
แล้วทีนี้ที่มาร้องเรียนผู้ว่าอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่าชาวนาเขาได้ยินบอกว่าคนที่ใกล้ชิดกับสองผัวเมียเนี้ย
อืม
ได้มาบอกชาวบ้านว่าเงินอีกห้าล้านเนี่ยพวกเธอไม่ได้หรอก
อ้าว
ชาวบ้านก็เลยกลัวไง
ก็เลยไปแจ้งความตำรวจไปก่อนอ่า
ใช่แล้วก็มาแจ้งผู้ว่าอีกทีหนึ่งว่าให้ช่วยดำเนินการให้หน่อยนะฮะอืม
อ่า คงจะจำชื่อสองคนนี้ได้ณัฐสันและธนันรัตน์สองผัวเมียที่เค้กว่าเนี่ยนะที่เป็นเจ้าของโรงสี
ครับ ใช่ครับ
เจ้าของท่าข้าวนิธิผลสหการเกษตร
อืม
อ่าตอนนี้ก็กลายเป็นว่าท่านผู้ว่ารับเรื่องเอาไว้แล้วขอประชุมตอนนี้สำนวนทั้งหมดไปถึงอัยการแล้วนะกำลังอยู่ในระหว่างพิจารณาของอัยการว่าจะส่งฟ้องอะไรยังไงหรือเปล่า
ครับ อืม แต่เออจริงเนาะเอาห้าล้านประกันตัวเองออกไปได้แต่ไม่เอาห้าล้านมาใช้กับพี่น้องชาวนาคือข่าวนี้เราเคยพูดไปแล้วว่าพี่น้องชาวนาบอกว่า
เออ แล้ว ถูก
ไม่ได้จะเอาคดีหรือเอาคนผิดเข้าคุกแต่เอาเงินมาคืนคดีก็คือจบ
เอาเงิน อืม ใช่
อืม
แล้วตอนนี้เนี่ยนะคะคุณท่านผู้ว่าบอกว่า คงคงจะต้องช่วยชาวนาเจรจาจนกระทั่งแบบเฮ้ยชาวนาใจเย็นผู้ว่ารู้เรื่องชาวนาพอใจไหมพอใจแล้วก็
ครับ ครับ
ตอนนี้เนี่ยคุณคุณทหารก็ควบคุมดูแลพื้นที่อยู่จนกระทั่งชาวนาอ่ะมั่นใจแล้วทหารรู้เรื่องแล้ว
โอเค
ก็เลยหยุดการเคลื่อนไหว
ก็คืออย่างน้อยต้องให้มีคนรู้เรื่องอ่ะถ้าเกิดมันไม่มีคนรู้เรื่องปุ๊บเอาห้าล้านไปแล้วฉันจะได้เมื่อไหร่อะไรประมาณนี้นะฮะเอาใจช่วยพี่น้อง
เออ คนที่มันเอาเงินเข้ามาเนี่ยนะแล้วเออเขาก็รู้อยู่ว่าเดือดร้อนเขารอเงินมาตั้งห้าหกเจ็ดเดือน
เลว ใช่ครับ อืม
อยู่ๆแม่มันพูดไม่ได้จริงๆนะไอ้คนแบบเนี้ย
นะเอาใจช่วยนะฮะพี่น้องจากชาวอำเภอเทินและก็อำเภอแม่ลาวที่เชียงรายขอให้ได้เงินกลับคืนมาครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมอ่ะจะถามว่าทำไมวันนี้คัพเค้กกับป้าจอยอ่ะไม่แซวกันเลยที่หน้าจอเราไม่เห็น
อ่า ตอนนี้หน้าจอเรามีปัญหานิดหน่อยนะฮะเรามีสภาพเป็นคนตาบอดนะฮะตอนนี้
เราไม่เห็นอะไรเลย
ใช่อ่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ก่อนนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามปากตลาดกันต่อครับ
ค่ะ